วันนี้ก็จะมารีวิว Ora Good Cat กันนะคะ ซึ่งเป็นทรงแบบมินิ SUV หลายๆ คนคงจะชอบกันเพราะว่ารูปร่างหน้าตาของมันเนี่ย ออกแบบมาได้น่าจะถูกใจ ใครหลายๆ คนโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะ หรือผู้หญิงที่ชอบความน่ารัก มุ้งมิ้งนะคะ แบ๊วแบ๊วสายแบ๊วก็มา ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ กว้าง 1,825 มิลลิเมตร สูง 1,596 มิลลิเมตร ยาว 4,235 มิลลิเมตร ล้อห่าง 2,650 มิลลิเมตร ล้อมีขนาด 18 นิ้ว ช่องชาร์จไฟด้านซ้ายจะเป็นแบบ AC Normal Speed Charger Type 2 ส่วนช่องชาร์จไฟด้านขวาจะเป็น DC Fast Charge นะคะ ด้านบนก็จะมีซันรูฟนะคะ ที่จะทำให้ภายในดูกว้างและปลอดโปร่งขึ้น ตรงกลางก็จะเป็นที่วางแขนแล้วก็มี Wireless Charge สำหรับมือถือ ระบบเกียร์แบบหมุนไฟฟ้า ช่องทางการเปิดรถก็จะมีรีโมท แอป บลูทูธ แล้วก็ Wireless ห่างจากพื้นเพียง 120 มิลลิเมตร หลายคนที่ติดตาม Twitter ของเขาก็จะรู้ว่าเขายืมรถ Good Cat มาทดลองขับอยู่คันหนึ่ง หลังจากที่ยืมมาก็ได้ชาร์จแบตจนเต็ม จนเหลือ 501 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC รุ่นโพไซดอนจะเป็นแบตไอออนลิเธียม และยังซื้อแพ็กเกจ Fast Charge เพิ่มเติมอีก 6,000 หยวนหรือ 30,000 บาท รวมเป็นเงิน 149,900 หยวน หรือราวๆ 750,000 บาทนั่นเองค่ะ คนที่เพิ่งเริ่มขับรถไฟฟ้านะคะ จะรู้สึกดีมากๆเลย เพราะรถไฟฟ้าจะนิ่ม นิ่ง ไม่สั่น ไม่มีเสียง เทคโนโลยีล้ำและทันสมัยมากๆ เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ชอบรถหรูๆไปซื้อรถราคาแพงๆ ก็ยังได้ออปชั่นไม่ครบเลย ก่อนที่เขาจะมาลองขับรถคันนี้เขาก็ได้ไปดูรีวิวในเน็ตมา มีคนบอกว่าเสียงรบกวนภายนอกของรถคันนี้ค่อนข้างจะดัง แต่เขาก็อาจแบบไม่ได้ใช้ไมโครโฟนก็ตั้งกล้องธรรมดาทั่วไป เขาได้ทดลองขับ 80 กิโลเมตร และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 90 100 110 แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเสียงแรงลมตีเข้ามาอยู่แล้ว และมีเสียงลมชัดเจนมาก แต่ล้อแทบจะไม่สั่นเลย แต่คนขับเองเขาก็ชอบแบบเสียงสู้ๆ ดูฟังแล้วสบายหู โดยทั่วไปคนที่ซื้อรถไฟฟ้าส่วนใหญ่เขาจะไม่ขับด้วยความเร็วสูงอยู่แล้ว เขาจะขับที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ก็ได้ขับถึงทางที่เป็นพื้นถนนลูกรังนะคะ พื้นค่อนข้างขรุขระ ปกติเขาก็จะขับผ่านถนนเส้นนี้เพื่อไปอัดคลิปทดลองรถ ที่จริงถนนแบบนี้ก็สามารถทดลองช่วงล่างได้ว่าช่วงล่างแข็งหรือนิ่ม โยกหรือไม่ เรื่องช่วงล่างของ Good Cat ทำออกมาได้ดีมากเลย ส่วนใหญ่ช่วงล่างของ Great Wall Motor ที่เป็น Lemon Platform สร้างมาได้smooth และในขณะที่ขับเคลื่อน เขาได้ลองหักพวงมาลัยไปมา คิดว่ารถคันนี้สมดุลกันทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงท้ายตัวรถ หรือความไวของพวงมาลัยควบคุมได้ดีมาก เมื่อสักครู่ขับที่ความเร็ว 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับเร็วๆก็ไม่มีปัญหาอะไร เวลาขับข้ามลูกระนาด หรือเส้นตัดถนนก็นิ่มไม่เด้ง อาจเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่หนักอยู่ที่ช่วงล่าง แต่รถคันนี้ก็ไม่ได้หนักมาก มีแค่ 1,510 กิโลกรัม ไม่ว่ายังไงก็ตาม ช่วงล่างคุณภาพค่อนข้างสูง ตอนแรกจะมาทดลองจอดรถอัตโนมัติให้ทุกคนได้เห็นกัน แต่พอมาลองขับจริง พบว่าโปรแกรมตัวนี้ไม่สามารถทำงานได้ ต้องรอระบบ OTA พัฒนาต่อ ปัจจุบัน Lemon Platform ของ Great Wall Motor รองรับระบบ OTA ทั้งคัน รวมทั้งส่วนของการขับขี่ เครื่องยนต์ กระปุกเกียร์ เป็นต้นทุกส่วนของรถคันนี้ล้วนสามารถอัปเดตเพิ่มเติมได้ จากที่เขาใช้โมเดล 3 OTA เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากไม่เพียงแค่เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆ แก้ไขบั๊ก ยังเปลี่ยน interface ใหม่ ทำให้รู้สึกไม่น่าเบื่อ ข้อเสียก็คือเพิ่มประสิทธิภาพเชิงลบ ยกตัวอย่างเช่น อัปเดตแล้วแทนที่จะดีขึ้น แต่กลับแย่กว่าเดิม แล้วก็ต้องรอเวลาจนกว่าจะมีการอัปเดตใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าคุณลองใช้แล้วคุณก็จะเข้าใจ คิดว่า Lemon Platform ก็คงจะเกิดปัญหานี้ขึ้น ตอนนี้ก็มาถึงถนนที่เราจะมาทดลองขับ Autopilot กันแล้ว แต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือ มันใช้กล้องหน้าแค่ตัวเดียวในการจัดการ เนื่องจากความสูงของรถแต่ละคันต่างกัน กล้องของ H6 ค่อนข้างสูง มองระยะไกลได้ดีกว่า การประเมินค่าทางลาดชันก็จะชัดกว่า แต่ Good Cat ช่วงล่างค่อนข้างต่ำ อาจจะมีบางซอยที่ประเมินค่าได้ไม่ดีเท่า H6 ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 45 กิโลเมตร เรามาดูการทำงานของมันกันดีกว่า ด้านขวามีสิ่งกีดขวาง และทางม้าลาย ที่จริงทางม้าลายจะลดทอนการประเมินค่าของเส้นถนน แล้วก็มีทางโค้ง ถนนเส้นนี้ค่อนข้างยากต่อการทำงานของ Autopilot ผ่านไป2ทางแยกแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไร ระบบจะแจ้งเตือนให้คอยประคองพวงมาลัยอยู่เสมอ ทุกคนต้องชั่งใจไว้ว่าอย่าไว้ใจ AI ทำงานเพียงอย่างเดียว คุณต้องคอยประคอง ควบคุมด้วยมือของคุณเอง ผ่านไปหนึ่งทางแยกแล้ว ยังไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ก็ขับได้อย่างปลอดภัย แล้วก็กำลังขับผ่านทางแยกที่2เดี๋ยวเขาจะลองทดสอบเพิ่มความเร็วจาก 0 ถึง 100 ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะสังเกตเห็นไหมมาตรฐานโรงงานระบุที่ 0 ถึง 50 3.8 วินาที แต่ไม่มีระบุที่ 0 ถึง 100 นะคะ คิดว่าการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ขับเร็วเป็นหลัก แบตเหลือเกิน 90% ความเร็ว 0 ถึง 100 ได้ 9.1 วินาที เบรก 38.4 ข้อดีของการเร่งความเร็วของรถยนต์ไฟฟ้า ก็คือการตอบสนองไว บวกกับแรงบิดค่อนข้างกระทันหันมาก ทุกคนสังเกตเห็นตอนที่เขาเหยียบคันเร่ง เดี๋ยวจะลองเหยียบคันเร่งให้ทุกคนดูกัน ปล่อย เหยียบ ตอนนี้อยู่ในโหมดออโต้ ถ้าลองเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสปอร์ต เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย เหยียบ ปล่อย ขับอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตร ก็ยังมีการเร่งตัวที่ดี ดังนั้นอัตราการเร่งอยู่ที่ 9 วินาที เดี๋ยวจะลองเร่งความเร็วให้เร็วขึ้นกว่าเดิม เบรกตัวอยู่ที่ 38.4 เมตร ถ้าเป็นฤดูร้อนจะทำรอบได้ดีกว่านี้ สำหรับขณะที่ใช้ยางของ GT ขับได้ประมาณนี้ก็เกินคาดแล้วค่ะ ยังไม่เคยทดลองขับระยะไกล ถ้าทดลองขับระยะไกลเนี่ยค่อนข้างลำบาก จอแสดงผลมาตรวัดระยะทางระบุที่มุมซ้ายอยู่ที่ 477 กิโลเมตร เป็นเลขที่ประมาณค่าเอาไว้ ปกติตามมาตรฐาน NEDC ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ตั้งแต่เมื่อเช้าที่ขับออกมานะคะ ใช้ไป 22 กิโล ใช้เวลา 37 นาที เฉลี่ยความเร็ว 33 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าความเร็วนี้จะไม่ส่งผลต่อการขับขี่แต่อย่างใด ขับรถออกไปทำงาน ขับรถกลับบ้าน เร่งตัวตอนรถติดไฟแดง เร่งตัวตอนรถติดไฟแดง ออกตัวได้ไวกว่าชาวบ้านนิดหน่อย ไม่ได้ประหยัดแบตแบบ 100% อากาศหนาวไม่ได้เปิดแอร์ การสิ้นเปลืองพลังงานอยู่ที่ขวามือเห็นไหมคะ ใช้ไฟไปที่ 13.6 กิโลวัตต์ เราจะใช้ 59.1 องศาหารด้วยไฟที่ใช้ไปก็คือ 59.1 หาร 13.6 เราจะได้อุณหภูมิโดยรอบที่ประมาณ 10 องศา ถ้าเราขับไปเรื่อยๆ ขับแบบไม่เร็วจากการที่คำนวณมาสามารถขับได้ประมาณ 433 กิโล แน่นอนว่าถ้าเราชาร์จไฟอยู่แล้วเปิดแอร์ดูหนังฟังเพลงแบตเตอรี่ก็จะทำงานได้น้อยลง เราก็จะขับรถได้น้อยลง ส่วนใหญ่จะขับได้ประมาณ 400 โล ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร สำหรับเขาถือว่าพอใช้ได้ อันนี้ทุกคนลองเก็บไว้พิจารณาดู รูปทรงของ Good Cat ออกมาได้ลงตัวทุกสัดส่วน ไม่มีที่ติเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ข้างหน้าทำมาเหมือนปอร์เช่หรือบีเทิลผสมกันนะคะ โดยเฉพาะไฟหน้าที่นูนขึ้นมา จะซื้อมินิหรือปอร์เช่ราคาก็ค่อนข้างสูง บีเทิลก็เลิกผลิตไปแล้ว มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง แม้รถคันนี้จะออกแบบมาเพื่อผู้หญิง แต่จากที่เจอรีวิวมาคนสนใจจริงๆมีแต่ผู้ชาย อย่างไฟหน้าก็จะมีลูกเล่นเวลาล็อกรถ น่ารักไหมล่ะคะ เวลาถ่ายภาพเลนส์ก็จะโฟกัสไปที่ไฟหน้าของมัน ไม่ว่าเราจะเลือกรุ่น standard หรือรุ่นพรีเมียม เราก็จะได้เบาะนั่งข้างคนขับที่ไม่ใช่แบบไฟฟ้าเป็นแบบ manual นั่นเองนะคะ ด้านบนเหลือพอ1กำมือ ส่วนสูงประมาณ 180 เซนติเมตร แม้ว่าเบาะไม่รองรับเอว แต่ช่วงเอวสูงดีมากเลย ประตูก็ปิดแน่นดีค่ะ ขณะที่ปรับเบาะข้างคนขับแล้ว นั่งหลังตรงสุดๆ เข่ายังเหลือ1กำมือกว่าๆถ้านั่งเอนหน่อยก็ไม่มีปัญหาอะไรพนักพิงองศาก็พอรับได้ ด้านหลังเบาะหนังก็นั่งได้นิ่มสบาย หลายๆคนก็จะถามเข้ามาว่า เวลาทดลองทำไมถึงนั่งหลังเบาะข้างคนขับ
เพราะเบาะคนขับเวลานั่งเขาจะต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่ง มันก็จะต้องเข้าไปชิดด้านหน้า
เหนือศีรษะเหลือประมาณ1กำมือต่ำกว่าด้านหน้านิดหน่อย พนักพิงไม่สามารถปรับให้ตรงได้ แต่องศาทำมากำลังดีเลย รองรับช่วงเอวได้ดีมาก พื้นตรงกลางมีนูนขึ้นมาเล็กน้อย เขาใส่รองเท้าไซส์ 43 ยังวางได้พอดีเลย ที่วางแขนเป็นแบบลอย เดี๋ยวจะลองพับเบาะลงครึ่งหนึ่งให้ทุกท่านได้ดูกัน พรมด้านหลังเป็นสีดำนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นช่องเก็บของเก็บเครื่องมือซ่อมยาง โรงงานแถมมาให้ แล้วก็จะมีสายชาร์จที่ติดมากับรถ ถ้าประตูเป็นระบบไฟฟ้าก็จะดีมากๆเลยนะคะ มาพูดถึงเรื่องการตกแต่งภายใน รถเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลย แล้วก็สีแมทกันดีมาก ส่วนที่ควรเป็นหนังก็ใช้หนัง ส่วนที่ควรนิ่มแบบนิ่ม ยังมีปุ่มสวิตช์โครเมียมแบบวินเทจซูเปอร์พรีเมียม จุดนี้เป็นสีด้าน ทุกอย่างลงตัวมีระดับหมดเลย อย่างพวงมาลัยที่เป็นสี two-tone ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นในตลาด พูดตามตรงก็คือ รถคันนี้ค่อนข้างจะเอาใจวัยรุ่น คือวัยรุ่นอยากได้อะไรก็จัดให้ เน็ตก็ฟรี ระบบเสียงเฉยๆไม่ได้ดีมาก แต่รถราคานี้ก็ไม่เลวแล้ว ช่องเก็บของก็เยอะ ตรงนี้ทำมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ วางกระเป๋าวางอะไรก็ได้ หมอนรองแขนก็มีมาให้ด้วย แล้วก็ยังมี wireless charge ของสมาร์ทโฟน ลองชาร์จแบบใส่เคสชาร์จก็ยังชาร์จได้นะคะ ชาร์จได้ไวด้วย แล้วก็คอนโซลหน้านะคะเป็นหนังนิ่ม ดูแพงกว่าหนังแท้ซะอีก ไม่มีเบาะรองเอวไฟฟ้า แต่ว่ามีเบาะนวดไฟฟ้า แรงนวดก็ดีมากๆเลย บวกกับการทำความร้อนนะคะ สบายมากๆ ตอนเห็น Good Cat ครั้งแรกนะคะ สิ่งที่จะดูก็คือพวงมาลัยมันยืดหดได้หรือเปล่า เพราะตัวหลงจูค่อนข้างจะสูง แล้วก็แขนค่อนข้างจะสั้น ถ้าพวงมาลัยมันยืดออกมาไม่ได้ก็จะรู้สึกเมื่อยตอนขับ แต่พอขับจริงๆแล้วพวงมาลัยมันดึงออกมาไม่ได้ แต่เขาสามารถบังคับได้ทุกทิศทาง นั่งตามองศาของตัวเองที่รู้สึกสบาย ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด ข้างล่างขาก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมาก สรุปแล้วคือรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ชอบ แต่คนที่อยากครอบครองก็คือผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อให้แฟนของเขาหรือภรรยา โดยรวมแล้ว Ora Good Cat ไม่ว่าจะเป็นระยะทางออปชั่นตกแต่งภายใน ความกว้างภายในรถ ราคารวมทั้งสมรรถนะการขับขี่ ล้วนดีทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่ Good Cat ควรปรับปรุงก็คือเสียงรบกวนจากภายนอกเวลาขับรถด้วยความเร็วสูง ถ้าคุณสนใจรถคันนี้ก็รีบจับจองกันเลย เพราะที่เซี่ยงไฮ้จำหน่ายไม่ถึงเดือนก็หมดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ